หนูเป็นม่ายผัวเสียชีวิตตุยจากไป ก็ได้มาเจอกับรักครั้งใหม่ แต่งงานกันได้ 5 ปี ชีวิตคู่ก็มีปัญหา มันไปมีกิ๊ก มันไปมีเมียน้อย ตอนนี้หนูระแวงเขามาก ควรทำอย่างไรดีคะ เคยจับได้ด้วยนะครับ โอ้ นี่นะครับผม พิมพ์มายาวเหยียดเลยนะครับ ประมาณ 5 หน้ากระดาษ A4 นะ <laughs> คือถ้าโทรมันจะนานนะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้พิมพ์มาเดี๋ยวอากลับมาอ่านนะเขาก็เลยพิมพ์มายาวเหยียดเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากครับผมเพื่อนๆ ฟังให้จบนะ ควรทำอย่างไรนะคือผู้หญิงคนหนึ่งครับ ก็แต่งงานใช้ชีวิตปกติ แล้วคราวนี้สามีเสียชีวิตตุยจากไปนะครับ มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกผู้ชายนะครับเขาก็เลยไปทำงานกรุงเทพ ไปทำงานกรุงเทพ เจ้านายเป็นผู้หญิงหัวหน้าเป็นผู้หญิง แล้วคราวนี้ลูกของหัวหน้าเป็นผู้ชายก็มาจีบเขา จีบไปจีบมาก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยก็เลยตกลงแต่งงานกัน พอแต่งงานกันก็เลยอยากกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านนอก มาใช้ชีวิตที่บ้านนอก ก็มีลูกด้วยกันอีกนะครับ คนโตเป็นลูกผู้หญิงนะครับ คนโตอายุ5 ขวบ คนเล็กอายุ3 ขวบ เนี่ย5 ปี พอ5 ปีมันมีปัญหา ผู้ชายผัวเขาอ่ะก็ไปหางานทำในนั่นแหละ ในตัวจังหวัดที่ต่างจังหวัดนะ ก็เป็นโรงงานนะครับ แล้วคราวนี้เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ มันมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งขอติดรถไปด้วย จากบ้านไปที่ทำงาน คือเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็คือไปด้วยกันมาด้วยกันไปด้วยกันมาด้วยกัน แบบนี้เป็นประจำทุกวัน แล้วผู้หญิงคนที่โทรหาผม คนที่แชทหาผมเนี่ยเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะเด็กผู้หญิงคนนี้อายุ20แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เคยมาเล่นกับลูกเขาด้วย รู้จักกันนั่นแหละ รู้จักครอบครัวเขานั่นแหละ แล้วมีอยู่วันหนึ่งมันผิดสังเกต แต่มันผิดสังเกตมาหลายวันแล้ว บอกทำโอบ้าง อะไรบ้าง แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยโทรตามนะ แต่คราวนี้วันนั้นนะครับ วันเงินเดือนออก แล้วผู้หญิงคนนี้เขารอเงินเพื่อจะซื้อข้าว ซื้อนมให้ลูก มันบอกว่ามันทำโอนะครับ แต่ผู้หญิงทุกคนมีเซนส์ครับ เขาไม่เชื่อ เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามไปดูเลย แถวหน้าโรงงาน ไปเช็คที่โรงงานแล้วว่ามันไม่ทำโอ หลังจากนั้นนะครับ ก็เห็นมันไปนั่งกินเบียร์กับผู้หญิงคนเนี้ย คนที่ไปด้วยกันทุกวันเนี่ย เห็นไหมครับ หลังจากนั้นมาก็ไม่พูดกันอยู่3 วันระหองระแหง ไอ้ผู้ชายก็เลยมาขอโทษครับ มาขอโทษบอกว่ายอมรับผิด ยอมรับผิด บอกว่าจะกลับตัวกลับใจ จะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว แล้วคราวนี้ทำอย่างไรล่ะ ก็เลย ตกลงออกจากงานครับ ออกจากบริษัทนั้น ออกจากบริษัทนั้น แล้วคราวนี้ ผู้ชายคนนี้ครับ ก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ กลับมาทำงานที่กรุงเทพส่วนผู้หญิงคนนี้ ก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนอก คือเลี้ยงลูกเลยครับ คือต้องเลี้ยงลูก2 คน เห็นครับ ผู้ชายมัน จดทะเบียนสมรสด้วยนะ ผู้ชายมันไม่รู้จักพอ แต่ถามว่าดีไหม ให้เขาออกจากงานดีแล้ว เขาจะได้ห่างกัน เขาจะได้ติดต่อกันยากขึ้น และคราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ไว้ใจครับ เขาจะทำอย่างไรล่ะ อยากรู้ ตอนนี้เป็นทุกข์มากๆ คือกุ้มใจมาก ระแวงไปหมด ทำอะไรก็ไม่ได้ ระแวงหงุดหงิดไปหมดอ่ะ คือทำงานกันคนละที่ด้วย เข้าใจไหมครับ ตอนนี้ผัวทำงานกรุงเทพ ส่วนตัวเองก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วทำอย่างไรเหรอ นี่แหละครับ คือบททดสอบชีวิต เขาน่าสงสารนะ หน้าตาดีด้วยนะ คุณเป็นคนหน้าตาดีนะ ไปดูโปรไฟล์แล้ว มีแต่รูปลูกนะครับ รูปลูกกับลูกเขาไปตอนไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้อายุ 31 ปี ยังไม่แก่ แล้วไอ้ผัวคนนั้นน่ะ ผัวคนที่มันนอกใจอ่ะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพอ่ะ อายุ 27 ปี แสดงว่าตอนที่คุณได้กันใหม่ๆเนี่ย ไอ้ผัวคุณมันยังเด็กอยู่ มันยังคิดอะไรไม่ได้ มันคิดอะไรไม่เป็น แต่ถามว่าควรทำอย่างไร นี่แหละครับ คือบททดสอบชีวิตที่ทุกคนต้องเจอนะครับ บางคนถูกทดสอบเรื่องของคู่ครอง บางคนถูกทดสอบเรื่องของสุขภาพ บางคนถูกทดสอบเรื่องของทรัพย์สิน บางคนถูกทดสอบเรื่องลูก หรือบางคนนะครับ ถูกทดสอบทั้ง 4 เรื่องพร้อมๆกัน หัวใจที่เข้มแข็งอดทนและเชื่อมั่นเท่านั้น ที่จะพาคุณ ก้าวผ่านปัญหาชีวิตเหล่านี้ไปได้ คือคุณต้องอดทนต้องเข้มแข็งนะครับ ตอนนี้ระแวงมากทำอย่างไรคะ เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเขาเลิกกันจริง เพราะว่ามันมีโทรศัพท์ ส่วนอีผู้หญิงคนนั้นนะครับ มันก็อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่เดิมน่ะ แต่หลังจากไปทำงานกรุงเทพกลับมา2 ครั้ง มันแอบไปหาผู้หญิงคนนั้นทั้ง2 ครั้งก่อนที่จะถึงบ้านเขาจะไหมนัดกันไปเจอข้างนอก แล้วค่อยกลับเข้าบ้าน ตั้งแต่ไปทำงานกรุงเทพกลับมา2 ครั้ง มันไปหาผู้หญิงคนนั้นทั้ง2 ครั้งเลย แสดงว่า ไม่น่าไว้วางใจนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วเราควรทำอย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเขาเลิก กับกิ๊กแล้ว ทำอย่างไรเหรอดูไม่ยากดูไม่ยาก วิธีสังเกตนะครับเขาแชทหาคุณ บ่อยไหม พูดง่ายๆว่า ถ้าคนมันสำนึกผิดนะ เขาจะแชทหาคุณบ่อยขึ้น เพื่อรายงานตัวเพื่อสำนึกผิดว่าผมไม่ได้ไปไหนนะ ผมยัง เนี่ยอยู่กับคุณตลอดหัวใจยังมีคุณตลอด อย่างที่สองคือเขาจะมีเวลาให้คุณ มีเวลาให้ หมายความว่า อย่างวันหยุดอย่างเทศกาลเขาจะรีบกลับมาหาคุณ มาพาคุณไปเที่ยว มาพาคุณกับลูกไปเที่ยวมีเวลาให้คุณ แล้วถ้าอยู่ต่างกันแบบนี้อยู่ห่างกันแบบนี้ เขาก็ต้องโทรมาหาลูกแชทมาเช้าเย็นอ่ะอย่างน้อยเช้าเย็นต้องมีอ่ะ คือมีเวลาให้คุณ อย่างที่สามเขาจะไม่มีความลับกับคุณ เขาจะบอกคุณหมดว่าเงินเดือนเขาได้เท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ เขาให้คุณเท่าไหร่ ไม่มีปิดบัง โทรศัพท์ สามารถจับได้เล่นได้ เราสามารถจับได้เล่นได้นะครับ คือเขาจะไม่มีอะไรปิดบัง และข้อ4เขาจะเปิดเผยตัวตน ว่า เขามีครอบครัวแล้วนะ อย่างเช่น เอาถ่ายรูปลูกกับคุณ เอามาเป็นโปรไฟล์อย่างเงี้ย เพื่อพิสูจน์ไง เพื่อทำความดีชดเชยความผิดเนี่ย อย่างเงี้ยให้สังเกตแบบนี้เขาทำแบบนี้หรือเปล่าล่ะผมขอถามหน่อย นั่นแหละครับ ผู้หญิงนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอน คุณควรพึงระลึกไว้นะ คุณก็หน้าตาดี ฉะนั้นนะครับ ถ้าจับได้ว่าผัวนอกใจนะครับ อย่าไปนั่งร้องไห้ฟูมฟายให้เสียเวลา ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตาครับ แล้วเดินหน้าของเราต่อไป ผัวแย่ๆแค่คนเดียว คุณจะไปเสียดายมันทำไมนะครับ คุณควรดีใจเสียด้วยซ้ำที่คนระยำได้เดินออกไปจากชีวิต ถ้าคนนั้นมันไม่เลิก แล้วคุณจับได้คาหนังคาเขาเป็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณก็ควรพิจารณานะครับ ทำตัวเองให้มีคุณค่าทำตัวเองให้สวยให้ดูดี อย่าคิดคาดหวังใดจากใครอื่นให้ราบรื่นทุกอย่างตามหวังได้ เพียงแค่หวังจากตัวเองเรื่องทั่วไป ยังคงไม่สมหวังทุกอย่างเลย ใครจะคิดชิงชังก็ช่างเขา ถ้าตัวเราดีจริงควรนิ่งเฉย เดินชีวิตเรียบง่ายให้เหมือนเคย ใครจะเอ่ยว่าเราปล่อยเขาไป อย่าถามหาความจริงใจจากภายนอก ถ้ายังหลอกตัวตนทุกคนไว้ รักตัวเองให้มากค่อยรักใคร ก่อนจะให้ใครอื่นเขาฝืนตน อย่าตามหาสุขใดในโลกล่า หรือตามหาสุขใดในโลกกว้าง ถึงจะสวยสดใสไม่นานจาง ไม่เท่าสร้างสุขไว้ที่ใจเรา รักตัวเองให้มากๆครับ ดูแลตัวเองให้ดี คุณยังไม่แก่นะ ถ้ามันไม่ดีก็หาใหม่ครับ วันนี้จากใจอาเซนฟาร์ม สวัสดีครับ